ฮัลโหลได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review เอาล่ะ เห็นหน้าแบบไม่ได้แต่งแบบนี้แน่นอนวันนี้โนมี่ต้องนำตัวของ Product Skincare มา review กันให้ดูอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวของ Skincare ที่โนมี่นำมา review ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น skincare อีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่ในดวงใจเลยนะ ก็มีโอกาสได้ใช้ตัวของ skincare จากแบรนด์นี้มาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ Frank Body นะครับ ตัวนี้จะเป็น Frank Body Hydrating Hyaluronic Acid Serum นั่นเองนะครับ พูดถึง Frank Body เนี่ยก็คือโนมี่เนี่ยเคยครั้งที่แล้วนะที่เคยเอามา review เนี่ยจะเป็นตัวของ Body ที่เป็น Body Cream นะ Body Cream ที่ทาแบบ บริเวณข้อศอกรักแร้หรือว่าบริเวณก้นนั่นเองนะต้องบอกว่าใช้จนหมดกระปุกแล้วต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่าผิวเนี่ยมันดูนุ่มมันดูเนียนนุ่มมากๆเลย และที่สำคัญเลยนะ ตัวเด็ดของ Frank Body อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของสครับนั่นเองนะครับโนมี่ก็มีโอกาสได้ใช้ตัวที่เป็นสครับทั้งสครับผิวหน้านะก็เรียกว่าเป็นสครับกาแฟที่แบบ กลิ่นก็คือดี แล้วก็ช่วยผิวหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าขจัดเขาเรียกว่าตัวที่เป็นแบบว่า ผิวที่มันแห้งกร้านเนี่ยให้ออกไปได้ดีมากๆเลยนะครับ พูดถึงตัวของเซรั่มตัวนี้นะครับ Hyaluronic Acid ตัวนี้ก็ต้องเรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว อันนี้คือโนมี่ก็ยังไม่เคยได้ลองใช้เหมือนกันนะสำหรับตัวของลายที่เป็นเซรั่มแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ ลองใช้ดูตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆหมาดๆเลยเพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบเขาไปที่ sephora ก็คือ ลดราคาแบบสะบั้นหันแหลกมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็คือขายอยู่ที่ 890 บาทนะ ขนาด 30 ml นะ แต่ อันนี้โนมิได้มาประมาณแบบ ราคาประมาณแบบลด 30% อะไรประมาณเนี้ยต้องเรียกว่าดีงามมากๆเลยนะพูดถึงเซรั่มตัวนี้กันก่อนละกันนะ เพราะว่าแน่นอนว่าเขา โบลมาในเรื่องของ hyaluronic นะ hyaluronic ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสารสกัดสำคัญนะที่อยู่ในตัวของ skincare หลายๆตัวเลยเนาะที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะกักเก็บชุ่มชื้นยาวนานนะเขาบอกว่าช่วยให้ผิวเนี่ยอิ่มน้ำแล้วก็ดูชุ่มชื้นสุขภาพดีตลอดทั้งวันเลยนะเหมือนผิวเราได้เขาเรียกว่าได้ดื่มน้ำไปด้วยเนาะก็ต้องเรียกว่าดีงามมากๆเลยนะนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมสำคัญอีกหลายๆชนิดเลยเดี๋ยวจะมาพูดกันให้ฟังก็แล้วกันนะเอาล่ะพูดถึง ตัวของ packaging ก่อนจะบอกว่าโนมี่เนี่ยชอบ packaging ของ Frank Body แบบแทบจะทุกตัวเลยเนาะเพราะว่าเขาก็จะมีคอนเซปต์ต่างๆถ้าอ่านตรงบริเวณกล่องอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการบรรยายเหมือนประมาณว่าเป็นแบบ character นะเหมือนเป็นคนที่แบบมาเล่าให้ฟังเนาะว่าแบบฉันมีหน้าที่อะไรฉันทำช่วยเธออะไรบ้างอะไรเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าใครที่ชื่นชอบนะตัวของ Product Beauty ที่เป็นแนวแบบ มีลูกเล่นหรืออะไรน่ารักน่ารักนะใครที่ชอบแพ้อะไรที่มันน่ารักแบบโนมี่เนี่ยต้องเรียกว่าชื่นชอบมากๆเลยนะอ่ะ พูดถึงตัวนี้เนาะเดี๋ยวโนมี่จะลอง แกะดูข้างในเลยดีกว่าเนาะไม่รอช้านะ สำหรับเซรั่มตัวนี้ก็ทำขวดออกมาได้แบบ ก็คือจะเป็นขวดที่เป็นขวดบีบแบบนี้เนาะก็คือหลายคนอาจจะคุ้นเคยแหละที่แบบใช้เซรั่มกันมานะก็จะหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ขนาดก็เนี่ยขนาดประมาณมือกำลังดีนะน่าจะใช้ไปได้สักแบบระยะหนึ่งเลยนะก็ต้องเรียกว่าเนี่ยเขาก็จะทำออกมาเป็นแบบ ตามคอนเซปต์ของเขานะแล้วก็ที่สำคัญเลยข้างหลังนะก็คือมีเขียนไว้ด้วยว่าเป็น made in Australia นั่นเองนะต้องเรียกว่าเป็น Product Skincare จากประเทศออสเตรเลียด้วยเนาะสำหรับตัวของ Frank Body นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวโนมี่จะลอง เปิดขวดมาเลยละกันเนาะก็จะเป็นขวดที่เป็นหลอดแบบนี้เนาะแล้วก็ ปั๊มขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวโนมี่จะขอลอง หยดไปที่หลังมือก่อนละกันนะครับ จะบอกว่าตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยจะมีความ เมื่อกี้ที่ลองดูนะหยด นางจะมีความเป็นหยดหยด เป็นเนื้อแบบมีความแอบหนืดนิดนึงเนาะแต่ว่า เวลาเกลี่ยไปเนี่ยมันก็จะมีความแตกตัว เป็นน้ำนะเป็นน้ำแบบไปกับผิว กลิ่น จะบอกว่ากลิ่นก็คือไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะแต่ว่า ถ้าดมไปดีๆมันก็จะมีความแบบฉุนๆนิดนึงนะจะบอกว่าตัวของเซรั่มตัวนี้ของ Frank Body เนี่ยเขามีส่วนผสมของสมุนไพร ด้วยนะต้องเรียกว่าช่วยให้ผิวเนี่ย เรียกว่าเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยบำรุงให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ใช้ก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะหรือว่าใครจะใช้ก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะช่วยให้เครื่องสำอางของเราเนี่ยมาติดด้วยนะเพราะว่าถ้าผิวเราดีเนี่ยเครื่องสำอางก็จะติดทนนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเอาล่ะ เมื่อกี้ลอง ลงไปที่บริเวณหลังมือแล้วเนาะเดี๋ยวโนมิจะ ลงไปที่ผิวหน้าเลยจะบอกว่าเพิ่งล้างหน้ามาเองนะก็ต้องเรียกว่าวันนี้ก็เตรียมตัวมาเพื่อที่จะใช้ตัวของ Frank Body นั่นเองนะแต่วันนี้โนมิอาจจะบอกอะไรไม่ได้มากนะว่าใช้แล้วดีหรือไม่ดียังไงนะแต่ว่า เห็นผลยังไงเนี่ยต้องมาเล่ากันให้ฟังอีกในครั้งต่อไปแล้วก็แล้วกันนะแต่วันนี้ถือว่าเป็นการลองใช้ครั้งแรกแล้วกันนะครับสำหรับตัวของเซรั่มจาก Frank Body นั่นเองนะเอาล่ะ เดี๋ยวจะลอง หยดไปเลยนะปกติเวลาใช้ก็ประมาณนี้นะเวลาแบบ มันอยู่ตรงนี้บางคนก็อาจจะ ลงไปที่ตรงนี้ก่อนนะหรือว่าใครที่แบบ ไปปืดๆเลยก็ได้นะเดี๋ยวอันนี้โนมิจะขอลองลงเป็นแบบ อย่างนี้ดูแล้วกันเนาะ สามารถลงได้ เพิ่มได้นะโดยเฉพาะแบบว่าถ้าบริเวณผิวหน้าค่อนข้างแบบมีเนื้อที่เยอะเหมือนโนมี่เนี่ย <laughs> อาจจะต้องแบบ2หยดอาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ ใครที่ต้องการความให้ผิวมันมี การเติมน้ำดียิ่งขึ้นก็สามารถ ลงได้เลยนะ จะบอกว่านอกจากของตัวของ Hyaluronic Acid ตัวนี้แล้วนะ Frank Body Serum ตัวนี้ก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆที่สำคัญด้วยเนาะก็ยัง มีสารสกัดอย่างตัวของใบสารสกัดจากใบจิงโกะนั่นเองนะ ใบจิงโกะก็จะเป็นเหมือนพืชสมุนไพรโบราณนั่นเองนะ ก็มีคุณสมบัติในการช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยเนาะ แล้วก็ กักเก็บเรียกว่ากักเก็บน้ำแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนผสมที่สำคัญเลยก็คืออย่างโสมนั่นเอง โสมหลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ยินเนาะว่ามาจากประเทศเกาหลีนะ เพราะว่าเขาก็ ขึ้นชื่อนะในเรื่องของการที่ช่วยให้ผิวเนี่ยมันมีความแบบ บางคนอาจจะมีปัญหาเนาะบางทีแบบอายุมากขึ้นนะก็จะมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะเขาก็จะช่วยในเรื่องของแบบประสานตัวของ ผิวต่างๆชั้นผิวให้มันดูแบบว่าดูเรียบเนียนแล้วก็เขาเรียกว่าช่วยให้ผิวเนี่ยมันลดเลือนริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำต่างๆได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือตัวของวิตามิน E นั่นเองนะครับวิตามิน E ก็ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันก็มีเขาเรียกว่ามีพลังนะพลังให้ช่วยให้ผิวเนี่ยมันสุขภาพดีได้ยาวนานนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็น1ตัวเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันดูกระจ่างใสแล้วก็ดูไบรท์นั่นเองนะครับเอาล่ะ ตอนนี้โนมิก็ลงตัวของเซรั่ม ตัวนี้ลงไปแล้วนะต้องบอกว่าลงไปก็คือรู้สึกว่า ตอนแรกเนี่ยมันลงอาจจะรู้สึกว่ามันแอบเหนอะนิดนึงแต่ว่าพอลงไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้รู้สึกว่าหนักหรือหนักหน้าหรือว่าเหนียวจนเกินไปนะต้องเรียกว่า กำลังดีแล้วก็ที่สำคัญเลยนะเรารู้สึกว่าเนี่ยพอจับไปที่ผิวตรงนี้นะมันก็จะช่วยเรารู้สึกว่าผิวมันก็ดูมีความแบบ เขาเรียกว่านุ่มๆนะลื่นมีความแบบแอบลื่นๆนิดนึงนะก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่ ใช้นะอาจจะลงก่อนแล้วก็ค่อยลงตัวของที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ตามไปก็ได้นะต้องเรียกว่า ช่วยได้ดีมากๆเลยนะแล้วที่สำคัญเลยตัวของ Frank Body นะ Hydrating Hyaluronic Acid Serum ตัวนี้ก็ ไม่ได้มีส่วนผสมที่ให้ผิวระคายเคืองอย่างพาราเบนแล้วก็ตัวของสารเคมีต่างๆนั่นเองนะครับใครที่กังวลในเรื่องของการใช้แล้วมันจะแบบ ผิวจะแพ้หรือเปล่านี่ก็เรียกว่าก็ใช้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ เรียกว่ารู้สึกว่าซีเรียสนะแบบบางทีแบบ skincare บางตัวฉันอาจจะแพ้บางส่วนประกอบนี่ก็ลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะหรือว่าใครไปถาม ในส่วนของ BA ที่ร้าน Sephora ก็ได้นะใครที่สนใจตัวของ เซรั่มจาก Frank Body ตัวนี้นั่นเองนะ เอาล่ะนี่ก็คือลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต้องเรียกว่าดีงามมากๆเลยนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันได้เติมน้ำจริงๆ ต้องบอกก่อนว่า จริงๆแล้วโนมี่เป็นคนที่ผิวออกค่อนข้างไปทางผิวผสมเนาะจะเป็นถึงผิวมันด้วยซ้ำนะ แต่ว่าก็ยังชื่นชอบนะ แล้วก็ยังมองหา Product Skincare ที่ช่วยให้ผิวของเรามันชุ่มชื้น เพราะว่าจริงๆแล้วนะหัวใจหลักสำคัญของผิวชุ่มชื้นนะมันก็คือ ผิวสุขภาพดีก็คือการเติมน้ำให้ผิวนั่นเองนะ ให้ผิวชุ่มชื้น นั่นเองนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าน่าจะเยิ้มหรือน่าจะอะไร โดยเฉพาะใครที่ลงไปก่อนนอนนะ ต้องเรียกว่าลงก็คือลงจัดหนักไปเลยจ้าเต็มที่เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะยิ่งผิวเราแห้งกร้าน มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูแบบเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ review นะสำหรับตัวของเซรั่มจาก Frank Body นั่นเองนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ใช้ไปแล้วก็ชื่นชอบมากๆ ไม่แพ้ตัวของproduct อื่นๆของเขาเลย ก็ว่าได้นะ เอาล่ะใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะ ตอนนี้มีขายที่เฉพาะที่ Sephora เท่านั้นนะ จะสั่งซื้อออนไลน์หรือว่าจะไปที่หน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะ จะบอกว่าตอนนี้กระซิบนิดนึงว่าราคาดีมากๆ เพราะว่าโนมิก็ได้มาในราคาที่แบบว่าจาก 890 ก็อยู่ที่ประมาณแบบ 500-600 บาทนะ ต้องเรียกว่าดีงามมากๆเลยนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ review นะพอหอมปากหอมคอนะสำหรับตัวของ skincare นั่นเองนะครับ จาก Frank Body นั่นเอง ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยในช่องของ Nomy's Review ได้นะครับ หรือว่าใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Nomy's ด้วยเนอครั้งหน้าจะมีอะไรมา review กันให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้อง ลงเซรั่มไปละเดี๋ยวขอไปลองลงแบบครีมทาหน้าอีกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะ เพราะวันนี้ก็คือหนักหน่วงมากทั้งวันเลยนะ ต้องการ ร่างกายก็คือไม่ไหวแล้วต้องการพักผ่อนแล้วนะครับ เอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวกันลากันไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ บ๊ายบาย